ความกลัวมีสองส่วนคือความกลัวตั้งต้นที่ติดตั้งมากับจิตสำนึกเพื่อลงเล่นในบทละครมายาถอดไม่ได้แต่ควบคุมได้ด้วยการดับจิตสำนึก
ส่วนที่สองเป็นความกลัวที่ถูกฝังทับซ้อนเพื่อควบคุมมนุษย์ การถอดความกลัวทับซ้อน ต้องใช้เทคโนโลยีจากต่างดาว โดยทีมงานท่านแอชา คือดอนเทียมแรมเทียมชอนทิวและโดโนทิว ให้เราร้องขอเรียกเขาช่วยถอดถอนความกลัว เพียงเปิดใจรับคลื่นความที่สูงที่ส่งมาอย่างต่อเนื่องจากฟ้า การปรับเปลี่ยนร่างกายและจิตสำนึกจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ
ความกลัวมันกดทับกักขังควบคุมบังคับชะตาชีวิตมนุษย์ให้วนเวียน มันปิดบังพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ปิดกั้นเรากับพระเจ้าเมื่อความกลัวถอดถอนออกหมด เราจะรู้สึกเบาโล่งขึ้น ระดับจิตตกขึ้นไม่เครียดไม่วิตกกังวลไม่กลัว
ความกลัวเป็นต้นกำเนิดของทุกกิเลสและพันธนาการทั้งปวง เมื่อความกลัวหมดไปเราก็ยกระดับจิตด้วยตัวเองง่ายขึ้นเทียบเท่ามิติห้า พ้นไปจากมายาจิตไร้ทวีภาวะหมดทุกข์ทั้งปวง ตัวบ่งชี้ว่าเราอยู่นอกม่านพรางนั่นก็คือเมื่อจิตสำนึกขยายตัว DNA ขยะจะถูกเปิดใช้งานมากขึ้นระดับการยังรู้และการรู้แจ้งจะสูงขึ้นตาม
สิ่งที่ทำให้จิตสำนึกขยายตัวก็คือความรักต้องยอมระดับจิตด้วยการเป็น
ไม่ใช่การทำเป็นไปเลยเป็นตัวเองที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นดวงตะวันเป็น God เป็นเลยทันที เป็นอยู่แล้วสว่างอยู่แล้วมืดหรือสว่างมวลคือความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง
เรามาอยู่ที่นี่พร้อมด้วยพลังอำนาจอยู่ที่ใช้ให้เป็นใช้ให้เหมาะสมอย่างเป็นเอกภาพและสมดุลท่ามกลางความขัดเกินอันศักดิ์สิทธิ์ของมือสว่างของหยินและหยางท่ามกลางโลกมายาการเห็นความจริงขององค์ประกอบจึงเป็นมุมมองนอกม่านพลางนั่นเอง